อ่ะ สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญนะครับ วันนี้เปิดคลิป ด้วย ขบวนรถไฟนะครับ เมื่อสักครู่ มาชมกันต่อกับเจ้า Dc หกสิบ ครับ นี่ครับจานกวาง Dc หกสิบ Plus นะครับ เกี่ยวข้าวกขสิบห้าครับ กำลังเริ่ม เริ่มเก็บขอบคะนาก่อนครับช่วงนี้ ช่วงเริ่มต้นของการ ลงนาแปลงนี้นะครับ นี่สนับสนุนโดย ธนาคารอะไรไม่รู้นะครับ สีม่วง อำนวยความสะดวกครับ ร่มครับ ร่ม ร่มกันแดดกันฝน พิเศษกว่าคันอื่นเลยครับเนี่ย โอ้ เก็บขอบครับ ช่วงนี้ก็ขมักเขม้นกับการเกี่ยวข้าวครับ จานกวางงานดินก็พักก่อนนะครับ ส่วนผมก็พักเหมือนกันครับ พักอัดฟางเหมือนกันครับ เพราะว่า เอ่อฝนตกครับ ช่วงนี้ฝนตกมาห้าวันแล้วครับ พักการอัดฟางมาประมาณ สี่ห้าวันนี่แหละครับ ฝนตก โอ้ย ขาดรายได้เลยครับ ก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ชมรถเกี่ยวก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ เช่นเคยครับ สวมบทบาทเป็น พี่ไม้ทุ่งรวงทองนะครับ <laughs> ก็ไล่เรียงมาตั้งแต่พี่ไม้ รถขุดมังกรทรัพย์เจริญนะครับ แล้วก็มาเป็น พี่ไม้ ทุ่ง ทุ่งฟางทองนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมาเป็นพี่ไม้ทุ่งรวงทองครับ นี่ ว่ากันไปครับผม พอสนุกสนานคลายเครียดครับ ไม่ได้มีโอกาสไปถ่ายรถเกี่ยวคันใหญ่ๆนะครับ ช่วงนี้ถ่ายรถเกี่ยว ขนาดเล็กไปก่อนนะครับ เพราะว่า ตอนนี้อาจารย์กวางเขามาเกี่ยวนาตัวเองครับ เกี่ยวนาตัวเองก็ ทุ่งนี้ครับ ทุ่งนี้นี่ครับ เห็น รวงข้าว จนถึงเมื่อสักครู่ที่มีรถไฟวิ่งผ่านนะครับ ก็ประมาณ สามสิบห้าไร่ สามสิบไร่นี่แหละครับ ประมาณสามสิบกว่าไร่ นี่ครับ เอา จะมืดแล้วครับ กลัวน้ำค้างลงนี่ อาจารย์ อาจารย์แกเริ่มวิ่งแล้วครับ โอ้โห ร่ม ร่มแกนี่ได้ใจเลยนะ ร่มของอาจารย์กวางนี่ ราคาข้าวเมื่อเช้าเอาข้าวไปขายก็อยู่ที่ สิบเอ็ด บาทนะครับ สิบเอ็ด บาทสำหรับข้าวที่ ไม่ปนนะครับ ตอนนี้สกต สกต.อำเภอเมืองนะครับ สิบเอ็ด บาทก็ราคาก็ ลดกว่าตอนต้นฤดูมา บาทกว่าๆครับ เกือบสองบาทนะครับ ก็เป็นธรรมดาครับ เป็นธรรมเนียมนะฮะ เริ่มปลายฤดูแล้ว โรงสี หลายๆแห่งเริ่มรับซื้อข้าวผลผลิตของเกษตรกรได้ เยอะแล้วนะครับ ก็ราคาก็เริ่มลงเรื่อยๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าท้ายๆฤดูจะต่ำกว่าสิบบาทหรือเปล่า ก็คงต่ำกว่าครับ น่าจะประมาณเก้าบาทกว่าๆนะครับ ท้ายฤดู ของผมก็ยังไม่ได้เกี่ยวเหมือนกันนะข้าว มะลิร้อยห้า เอ่อ ต้องตามติดตามข่าวดูไปเรื่อยๆครับ ว่าราคาจะ เป็นจังไดนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ พี่ไม้ ทุ่งรวงทองลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ